สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลสวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับธรรมชาติและก็บรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ เมื่อคืนนอนฟังเสียงกบเสียงเขียด เต็มท้องทุ่งไปหมดนะคะ กลางวันเราก็อยู่แบบธรรมชาตินะคะ มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ เดี๋ยวเราก็กลับไปสู้งานกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ ไปทำงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ สวนมัน FC สวนมันนะคะ สวนมันที่พี่ๆเขาปลูกไว้ ตอนแรกว่าจะไปดูสวนทุเรียน แต่พอดีเมื่อเช้าบรรยากาศมีฝนตกปรอยๆนะคะ ก็เลยโทรไปถามคนที่ดูแลสวนว่าฝนตกไหม บอกฝนตก เราเลยไม่ไปนะคะ ไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยนอนค่ะ FC ตอนนี้นอน <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ แล้วเราจะเดินไปเลาะหา 1 ดูธรรมชาติ 2 จะเข้าป่าไปเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้ต้องหาคนนำทางก่อนนะคะ แล้วก็จะไปเดินดูท้ายหมู่บ้านตรงนู้นด้วยนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันนะคะ ไปเดินดูสวนชาวบ้านนะคะ ไปแอบดู ก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะ คงไม่มีแค่มันนะ จะมีสวนยางเยอะมาก ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ทุกคนขนาดนอนเมื่อคืนยังนอนฟังเสียงกบเสียงเขียดทั้งคืนมีฝนนะ วันนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะคะ ที่นี่คือ บรรยากาศดีมากๆ FC ยังเป็นแบบนึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กเลยอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ อยู่ตามร่มไม้ นั่งพักกันอย่างสบายๆนะคะ เพื่อนฝูงก็มาพูดคุยนะคะ สนุกสนานค่ะ เรามาเติมพลังชีวิต2วัน เดี๋ยวเราก็กลับไปสู้งานกันต่อนะคะ พรุ่งนี้เราเดินทางกลับแล้วนะคะ ระยะทางไม่กี่ร้อยกิโล เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วนะคะ ไปเราไปดูสวนกันค่ะ FC ไปดูสวนมันอะไรไปดูกันนะคะ ก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวพี่เขาพาไปดูนะคะ ทุกคน ทีมทนายบางส่วนนะคะ ก็อยู่ที่พักนะคะ เตรียมงานเตรียมเอกสารนะคะ ที่จะใช้ในวัน 13 14 15 นะคะ ก็ดูข้อมูลกันอยู่นะคะ ส่วนเรามีหน้าที่แค่ดูแลทีมงานนะคะ เราก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็1แวะเยี่ยมญาติด้วย2แวะหาเพื่อนฝูงนะคะ3ก็คือแวะทำบุญกันด้วยนะคะ เราก็เดินทางแบบสายบุญขอพร จากวัดนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดที่เราไปทุกที่นะคะ บางทีเราก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะ FC ก็ขอพรนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็พรที่ขอก็ขอให้กับ FC ทุกท่าน ขอให้ลุงให้ป้า ขอให้ทีมงานทุกคนนะคะ FC ก็ถือว่าเราได้ทำบุญเนาะ พรใดอันประเสริฐจงเกิดแก่ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสวนกันแล้วนะคะ FC เราไปดูที่สวนกันนะคะ เดี๋ยวฝนตกเรามาไปกันไม่ได้ ไปสวนกันค่ะ เราจะเดินทางไปไร่กันนะคะ อันนี้คือสวนยางนะคะ FC เป็นอุโมงค์ ตอนนี้ยังไม่มืดนะคะ เป็นเวลากลางวันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนฝนจะตกนะคะ นี่เป็นสวนยางที่ชาวบ้านปลูกนะคะ เรามาดูธรรมชาติจริงๆนะนุ้ยเป็นอุโมงค์เลยนะคะ สองข้างทางเป็นสวนยางนะคะ โอ้บรรยากาศเย็นมากเลยค่ะ FC เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันนะคะ
ยางสวนมัน
นี่นะคะมันที่ว่าเราจะมาดูนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนยางนะคะไกลๆนู่น โอ้ แล้วอันนี้มันปลูกไอ้พวกทุเรียนอะไรอย่างนี้ไม่ได้ป่ะพี่
ยังไม่ได้ทดลองปลูกค่ะ มีสวนยางแล้วก็ไร่มันสำปะหลัง
มีป่าไปหาเก็บเห็ดไปนู่น จะไปเก็บแต่เห็ดแต่บ่ทันหูปลาเห็ด สวยเนาะ คือ มันกำลังขึ้น แล้วไอ้ขุดร่องนี้เขาใช้คนหรือใช้รถพี่
ใช้รถ
รถตีได้ร่องแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ ใช้ มันจะมีรถที่เขายกล่องได้
รถยังเกาะ
รถยกล่องมัน
อ๋อ
นี่
ที่ยกเป็นคู่แบบนี้
แบบนี้
ค่ะ
พอดีเนาะไม่ต้องใส่คนเนี่ย
กบปุ๋ยแล้วก็มายกอีกทีนึงเขาก็แล้วแต่เขาจะเอาหุ่นดอก
ยกใส่รถ ซาเล้ง
มันก็เฮ็ดได้เด้มันเพียงเอวนี่ มันก็เพียงเอวนี่ก็เฮ็ดนี่
ก็ใส่รถนี่แหละ
แล้วก็ใส่รถนี่แหละ ก็คือพ่อใหญ่แพงเจ้าเดียว ก็พ่อเฮ็ดนี่แล้วก็มาผู้เดียวลง บ่ได้ไปหน้าไป
1 ปีเก็บได้หนึ่งครั้งนะคะปลูกมัน ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็พาดูธรรมชาตินะคะ ดูธรรมชาติดูความสวยงาม ของธรรมชาติกันนะคะเรามาอยู่แบบบ้านๆกันนะ FC เราแวะมาเยี่ยมพี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับไปสู้งานกันต่อนะคะไปดูแลทีมงานของเราต่อ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพล ขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ SK นะคะใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0622253979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เล็ก 2 ตัวนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้ใครที่จะ พูดคุยกับทนายก็โทรมาเบอร์นี้ได้นะคะแล้วก็ฝากเบอร์ติดต่อกลับ ฝากเรื่องที่ท่านจะพูดคุยกับทนายนะคะเดี๋ยวน้องๆแอดมินส่งต่อให้กับ ทีมทนายอีกทีนึงนะคะ FC บรรยากาศกว้างมากๆเลยนะคะวันนี้พี่เขาพามาเดินชมทุ่งนะคะ นู่นยาวไปถึงนู่นเป็นป่าเป็นไอสวนยางนะคะของชาวบ้านนะคะ เราแอบมาดูกัน ซึ่งที่บ้าน ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะที่บ้านทำได้แต่นาอย่างเดียวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอลงไว้แค่นี้นะคะ FC ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม หลังบ้าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ